thaithai Mouth to Mouth
มาค่ะ thaithai Mouth to Mouth ในช่วงนี้ของเรานะคะ ก่อนที่จะไปเมาส์ข่าวกันย้ำเบอร์หน่อยละกันเนาะโทรศัพท์ของเรานะคะ กับหมายเลขเดิมเลยจ้า save เอาไว้จำเอาไว้ได้เลยนะคะ ทั้ง 2 หมายเลขของเรา 029354483 และ 029354983 นั่นเองทั้ง 2 หมายเลขนี้นะคะ จดเอาไว้แล้วก็โทรศัพท์เข้ามาคุยกับแป้งทางด้านหน้าไมค์ได้เนาะหรือว่าอยากจะขอเพลงเข้ามาผ่านทางไลน์ก็ได้นะคะ ที่ไลน์ @thaithai นั่นเองจ้าอ้าวช่วงนี้ของเรานะคะ บอกกันเลยดีกว่ามาเมาส์กันที่ข่าวนี้ เป็นข่าวที่เรียกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะเราก็มักจะได้ยินเรื่องราวข่าวของนะคะนักแสดงอาวุโสอย่างคุณยายมารศรี อิศรางกูร ณ อยุธยากันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวนะข่าวของการ เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าหลังจากที่คุณยายท่านเนี่ยกลับออกมาก็มีรอยยิ้มที่สดใสนะคะ ให้กับแฟนๆลูกๆหลานๆเนี่ยได้ชื่นชมกันอยู่ตลอดเลยค่ะ แล้วล่าสุดนะคะคุณยายก็เพิ่งจะเป่าเค้กค่ะ ฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุเท่าไหร่รู้ไหมคะ 100 ปีเต็มคุณผู้ชมนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณยายท่านเนี่ยยังดูแข็งแรงแล้วก็ยังยิ้มสดใสมากๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามีข่าวนี้มาฝากในวันนี้ค่ะ ฉลองวันเกิด 100 ปี คุณยายมารศรี นี่เป็นบรรยากาศพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งลูกๆหลานๆในครอบครัวเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าคุณยายเนี่ยนะคะก็ยังได้ร่วมร้องเพลง Happy Birthday อีกด้วยนี่มีคลิปให้ดูด้วยเห็นไหมคะ โอ้ น่ารักมากนะคะ มีทั้งคุณหลานชายคุณลูกนะคะเหล่าบรรดาญาติๆนะคะ ดูสดใสมากจริงๆ ภาพนี้นะคะก็มาจากคุณพอตตี้นะซึ่งเป็นหลานชายนั่นเองนะคะ ก็ได้มีการอัพคลิปอัพรูปลงไปนะคะ เผยภาพบรรยากาศที่น่ารักมากๆนะผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่าสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะคุณมารศรีไม่พูดเยอะรักมากใครๆก็รู้นี่นะคะ คือเรียกว่าหลังจากที่คุณพอตตี้เนาะ โพสต์ลงไปนี่นะคะ มีเหล่าบรรดาลูกหลานในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับ FC ของคุณยายท่านเนี่ยมาร่วมคอมเมนต์มาร่วมอวยพรวันเกิดกันอย่างหนานแน่นมากจริงๆนะว่าคุณยายท่านเนี่ยเป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็เรียกว่ามีผลงานเด่นๆทางด้านของละครเนี่ยให้กับแฟนๆได้ชมกันแบบเยอะแยะหลายเรื่องมากๆเลยนะคะ อายุ 100 ปีเต็มแล้วด้วยนะคะแม่ดูสดใสจริงๆเลยเห็นบรรยากาศนี้แล้วก็ดูอบอุ่นน่ารักนะคะ ก็ทางในไทยของเราก็ขออวยพรให้คุณยายนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีรอยยิ้มที่สดใสนะคะ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกๆหลานๆในวงการบันเทิงแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะคะ แหม่น่ารักจริงๆสำหรับภาพของคุณยายขอบคุณภาพกันด้วยจากอินสตาแกรมของคุณพอตตี้ด้วยกันละกันนะคะ ที่เก็บมาฝากกันนะจ๊ะ
thaithai Mouth to Mouth.